น้องเขม Level หนึ่ง standard นะคะห้า
อืม
ลดห้า
หก
สาม เซตศูนย์ตอบ
เซตศูนย์ตอบสามค่ะ
ตอบสามถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปสี่
สี่
ลดหนึ่ง ลดหนึ่งแล้วนิ้วค้างไว้ด้วยลูก ต่อไปเพิ่มห้า นิ้วค้างไว้ด้วย โอเค เซตศูนย์ตอบ
เซตศูนย์ตอบแปดค่ะ
ตอบแปดถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปห้า
ห้า
อ่าปัดตรงไหนนะ นิ้วค้างไว้ด้วย สี่ ลดห้า
ห้า
เซตศูนย์ตอบ
เซตศูนย์ตอบสี่ค่ะ
เซตศูนย์ตอบสี่ถูกต้องค่ะ คุณครูขออีกข้อหนึ่งนะคะหก
หก
จับดินสอด้วยลูก จับดินสอให้ถูกก่อน เพิ่มหก
หก
หนึ่ง
หนึ่ง
ลดสอง
ลบ
เซตศูนย์ตอบ
เซตศูนย์ตอบห้า
เซตศูนย์ตอบห้าถูกต้องค่ะ เก่งมาก